แค่4วันเท่านั้นเองค่ะจะถึงวันที่เปิดประชุมสภา 12 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ลุ้นกันเนาะว่าเพื่อไทยตกลงจะยื่นเลยไหมคุณอนุทินเนี่ยโอ้โหขู่เช้าขู่สายขู่เย็นน่ะถ้ายื่นมาฉันยุบเลยนะ
ตัวสำนวนที่ยื่นก็ทำไปหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยครับถ้าดูแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญนี่ขี้เหร่กว่าเดิมไม่สมกับการที่รอคอยอันนี้เราก็ไม่ต้องพะวงรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องการยื่นอภิปรายเราก็ยื่นได้เลย ยังเชื่อมั่นนะจากการสำรวจเราคิดว่าเราจึงจะมาที่หนึ่ง
ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าคุณอนุทินเนี่ยโอ้โหขู่เช้าขู่สายขู่เย็นน่ะบอกว่าถ้ายื่นมาฉันยุบเลยนะแล้วไม่แปลกอะไรถ้าเกิดว่าจะมีการยุบสภาเร็วขึ้น1เดือนเขาบอกว่าไม่มีอะไรน่าแปลกนะยุบธันวาคมหรือจะไปยุบมกราคมไม่แตกต่างกันอันนี้คือสัญญาณแรกๆที่ออกมาแต่พอตอนหลังเนี่ย คุณอนุทินเริ่มเปลี่ยนนะท่าทีที่แข็งกร้าวตรงนี้ลงแล้วก็บอกว่าการยุบสภาเนี่ยจะเป็นไปตามกำหนดการเดิมค่ะคือไม่เกินวันที่ 31 มกราคมก็แสดงว่าไอ้ดีลที่เขาไปทำมาเนี่ยมันอาจจะได้ผลนะเพราะว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยแหละเป็นสะพานนะในเรื่องนี้เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาต้องการมากๆก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาไปก่อนเนาะยังไม่สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แล้วเสร็จครบ3วาระเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างที่เขาทำมาสำหรับเขานะเขาก็จะมองว่าโอ้โหมันสูญเปล่าแล้วมันก็จะล้มเหลวไปนะก็ยิ่งทำให้เขาแบบคว้าอากาศในขณะที่ทางพรรคภูมิใจไทยคว้าอำนาจไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ทุกอย่างก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าและเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะคะกับคุณสุทินคลังแสงค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคุณสุทินเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ออกมาเปิดประเด็นเอาไว้นะคะว่า เตรียมใช้คำว่านี้ก่อนเตรียมนะคะที่จะมีการเอาผิดจริยธรรมนะกับรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณอนุทินค่ะก่อนที่จะมีการยื่นซักฟอกนะแต่ทั้งหมดเขาบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญวาระ2เนี่ยจะมีผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะเราจะได้พูดคุยกับคุณสุทินคลังแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิตครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ตอนนี้เตรียมการในเรื่องการตรวจสอบไว้ยังไงคะจริยธรรมซักฟอกไทม์ไลน์เป็นยังไงคะ
อ๋อก็เรื่องการตรวจสอบเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเราซึ่งเป็นฝ่ายค้านก็คือนับตั้งแต่ รัฐบาลเข้าทำงานเราก็ กำกับตรวจสอบมาตลอดนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ทุกเรื่อง ซึ่งก็ณตอนนี้ก็พบว่ามีข้อมูล เยอะมีหลายเรื่องที่เราคิดว่ามันจะเกิดความเสียหายและเกิดความเสียหายแล้ว
อืม
แล้วก็จะเกิดความเสียหาย บานปลายใหญ่โตไปข้างหน้า เราก็สรุปรวบรวมไว้เป็นประเด็นประเด็นซึ่งณขณะนี้ก็คิดว่าเพียงพอแล้วก็อยู่ในระดับที่ควรจะต้องเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
อืม
นะครับ
เปิดสภามาคือยื่นเลยหรือเปล่าคะ
ยื่นเลยไหมอันนี้ก็ยังแต่ว่าเราจะพิจารณาอย่างนี้ครับ วันนี้นี่เราก็ห่วงรัฐธรรมนูญ
อืม
เราก็อยากได้รัฐธรรมนูญด้วยเราเผอิญมันคนละเรื่องแต่มันมาเกี่ยวกัน
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ขณะนี้รัฐธรรมนูญก็กำลังดำเนินการกำลังจะเข้าสู่วาระ2วันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะ
เราก็คิดว่าจะดูการอภิปรายวาระ2พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้มะรืนนี้ก่อน ถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญมันจะออกมาในหน้าตาที่มันดีเป็นประโยชน์ ดีขึ้นรับได้ เราก็จะผลักดันต่อ จนถึงวาระที่3แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญมันเราจะผลักดันในเรื่องที่มันควรจะดีขึ้นไม่ได้ หรือมันน่าจะออกมาในทางที่ขี้เหร่กว่าเดิม
อืม
หรือไม่เป็นประโยชน์ ไอ้นี้เราก็จะมาทบทวนกันว่ามันควรจะต้อง รับไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเอาไหมแบบนี้ ถ้าเราไม่เอาคิดว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วมัน ไม่สมกับการที่เราคอย อันนี้เราก็ไม่ต้องพะวงรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องการยื่นอภิปรายเนี่ยเราก็ยื่นได้เลย
อืม
คุณจะยุบก็ยุบ เพราะ ยุบไม่ยุบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์ถ้ามันออกมาแบบนั้นนะถ้าสมมติรัฐธรรมนูญดูการอภิปรายแล้วเนี่ยก็ดีๆที่เราเสนอที่ขอแปรยติไว้นี่ไม่ได้รับการตอบรับเนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องไว้เสียดายรัฐธรรมนูญละก็ยื่นเลย
อืม อืมแต่ตอนนี้มันพอเห็นภาพบ้างแล้วหรือเปล่าคะว่าเอ๊ะมันจะได้ตามที่เราคิดหรือเปล่าเพราะว่าจากการต่อสู้ในกรรมาธิการมันน่าจะพอบอกในสนามใหญ่ได้ด้วยหรือเปล่า
เพราะฉะนั้น ก็ ณขณะนี้ก็ไม่เป็นที่พอใจหรอกครับถ้าพูดถึงเพื่อไทยเรา
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญที่ทำกันมาณขณะนี้เนี่ย ไม่เป็นที่พอใจไม่สมกับที่เราอยากได้ หรือประชาชนอยากเห็น แต่ว่าเราก็มีความหวังว่าพอมันเข้าวาระสองที่เราขอแปรยติอาจจะเปลี่ยนแปลงได้บ้าง
อืม
นะอาจจะเปลี่ยนแปลงในจุดที่เราท้วงติงจุดที่เราเห็นว่ามันไม่ดี ถ้าสภาเห็นว่าเอาละปรับเปลี่ยนตามคณะกรรมาธิการตามเสียงสภาบ้าง แล้วออกมามันพอรับได้เราก็มีความหวังกัน
อืม
ในวาระที่สองอยู่ครับ
ค่ะอันนี้มันกลายเป็นเรื่องของการชิงจังหวะในเรื่องเวลาไหมคะเพราะว่าถ้าเปิดสมัยประชุมแล้วเนี่ยอำนาจต่อรองเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่ทางฝ่ายค้านเพราะว่ายื่นได้นะทางส่วนนั้นจะยุบได้ทันทีหรือเปล่านี่ก็ยังต้องตีความในทางกฎหมายอยู่แต่ก็อาจจะชิงยุบก่อนหรือเปล่าอันนี้มีการประเมินไว้ยังไงไหมคะ
ก็ประเมินอยู่เหมือนกันครับว่า
ค่ะ
ถ้าฟังแล้วรัฐบาลเขาก็ พูดตลอดว่าเขาจะยื่นแล้วเขาก็ยุบ
อืม
เราก็พร้อมจะยุบ เราคิดว่าคงไม่ถึงกับเรายื่นหรอกถ้าเราดูเขาประเมินว่าเราจะเอาจริง เอาละจะยื่นจริงแหละอาจจะยังไม่ถึงมือประธานหรอก
อืม
เขาก็ชิงยุบ เราเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นการชิง จังหวะเวลาไหม มันก็เป็นไปได้
อืม
นะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ซักฟอกจริงๆมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็เราก็คิดอยู่เหมือนกันผมในฐานะเป็นผู้เตรียมการนะประธานคณะทำงานเตรียมการอภิปรายของพรรคเนี่ย
อืม
ก็คุยกันอยู่เหมือนกันว่าแต่เราก็เตรียมเต็มที่ฮะ เตรียมเต็มที่ถ้าดูอาการแล้วนี่มันก็ต่างจากทุกครั้ง ถ้าทุกครั้งเราจะยื่นเราก็มีความหวังสูงสุดว่าจะต้องได้พูดแหละ
อืม อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยจะต่างกับทุกครั้ง จะยื่นก็ไม่รู้จะได้พูดไม่ได้พูด
อืม
นะโอกาสจะได้พูดก็ดูเหมือนจะน้อยอ่ะ
ค่ะ
นะแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมที่สุด
อืมแต่ครั้งเนี้ยมันก็มีคนเหมือนกับว่าวิจารณ์ไปที่ทางพรรคเพื่อไทยค่ะว่าไอ้เรื่องของสแกมเมอร์นี่ก็อาจจะขว้างงูไม่พ้นคอหรือเปล่าเพราะหลังๆก็เริ่มมีภาพไปทั้งคุณทักษิณเนาะรวมไปถึงตัวของคุณแพทองธารด้วยที่อาจจะไปถ่ายคู่กันหรือมีเฟรมร่วมกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าน่าจะเป็นสแกมเมอร์
แต่ก็ ตอนนี้มันก็คงพันกันไปเยอะ
อืม
ไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง <laughs> พันกันไปเกือบทุกพรรค
อืม
แต่เราก็พร้อมที่จะอธิบาย นะถ้าเรากลัวเนี่ยเราก็คงไม่ต้องยื่นอภิปราย แต่นี่เราก็อยากยื่นเร็วๆด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็พร้อมอธิบายบางครั้งเนี่ย มันการโยงกันทาสีกันไป
อืม
ทั่วเนี่ยการมีโอกาสอธิบายก็น่าจะเป็นประโยชน์
อืมไม่ใช่ปากกล้าขาสั่นใช่ไหมบางคนอาจจะแซวว่าเอ้ยปากกล้าขาสั่นหรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่หรอกครับ ไม่หรอกตอนนี้ ในพรรคเราเนี่ย เสียงส่วนใหญ่แล้วนี่วันนี้ยัง มุ่งมั่นอยากยื่นเร็วๆนะ
อืม อืมค่ะข้อมูลที่เตรียมไว้พอบอกประเด็นได้ไหมคะที่เราคิดว่าแบบนี้นี่โอ้ไว้วางใจให้ไปต่อไม่ได้เลยคืออะไรบ้าง
ถ้าโดยธรรมดาเขาก็จะไม่บอกล่วงหน้าแหละ
เฉพาะประเด็นได้ไหม
แต่ผมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้นี่ประชาชนคิดได้ก่อนฝ่ายค้าน
อืม
ว่าควรจะพูดประเด็นนั้นควรจะซักให้หน่อยควรจะเอาประเด็นนี้หน่อยเนี่ยผมว่าสังคมน่าจะรู้และทายไม่ผิดหรอก
อืม น้ำท่วมสแกมเมอร์
พวกนี้ปล่อยไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม
พวกนี้ปล่อยไม่ได้อยู่แล้วน้ำท่วมสแกมเมอร์ นะแม้กระทั่งเรื่องที่ประเทศไทยกำลังจะ เสียเครดิตขายหน้าอยู่เรื่องจัดกีฬาพวกนี้ผมว่ามันมีแง่มุมถึงความบกพร่อง ถึงความไม่ชอบมาพากลอยู่เยอะ
อืม อืมค่ะแต่ว่าอีกดาบค่ะอีกดาบหนึ่งที่บอกเตรียมไว้ด้วยคือเรื่องของจริยธรรมอันนี้เป็นยังไงคะ
ที่จะต้องพูด อ๋อเรื่องจริยธรรมนี่มันก็ จริงๆเราก็ได้รับ ข้อเสนอแนะหรือ ข้อเรียกร้องจากสังคมมาตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลแล้วล่ะ
อืม
ว่าจะต้อง ตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมของหลายๆคน ไม่ว่าจะเรื่องคุณสมบัติ แล้วเรื่องก่อนเป็นหลังเป็นเพราะนั้นเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าเดิมทีรัฐธรรมนูญเขาก็บอกว่าบางเรื่องที่ไปกล่าวหาเขาเนี่ย ก็ควรที่จะต้องยื่น ให้องค์กรตรวจสอบด้วยมันจะมีน้ำหนัก
อืม
ทีนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมีหลายเคสที่คิดว่า ถ้าเราอภิปรายในสภาอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้น้ำหนัก
อืม
อาจจะยื่นให้องค์กรตรวจสอบเช่นศาลรัฐธรรมนูญก็ดีปปช.ก็ตาม ยื่นให้ตรวจสอบควบคู่กันไปเลย จะทำให้การอภิปรายเนี่ย มันมีน้ำหนักแล้วทำให้การตรวจสอบมีคุณภาพ
อืม
ก็คณะทำงานของพรรค ก็คุยกันมีข้อสรุปว่าควรจะต้องมีการยื่นตรวจสอบจริยธรรมไปด้วยครับ
ยื่นก่อนยื่นญัตติใช่ไหมคะ
ควรคงต้องก่อนครับ
แต่เวลามันเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วทำงานทันไหมคะแล้วถ้ายื่นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนที่จะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญคะ
คงต้องก่อน ก็หลังจากเราฟังการอภิปราย นะฟังการอภิปรายเนี่ย ดูแนวโน้มนิดหนึ่งเราก็ยื่นได้
ก็คือภายในวันที่9ไหม
ตอนนี้เตรียมไม่หมดแล้วล่ะตอนนี้ก็ ตัวสำนวนที่ยื่นก็ทำไปหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
มีกี่คนคะรัฐมนตรีในข่ายที่เราจะยื่นจริยธรรม
อันนี้บอกจริงๆว่าเรื่องจริยธรรมผมไม่ได้ดู
อ๋อ
ผมดูเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ก็เลยตัวเลขบอกชัดถ้าไม่รู้ชัดเจนครับ
แต่มันล้อกันถูกไหมคะจริยธรรมกับตัวที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถูกต้องมันล้อมันสัมพันธ์กัน
งั้นก็พอเดาได้อย่างเช่นถ้าสแกมเมอร์ก็ทางผู้กองธรรมนัสอาจจะเป็นเป้าในเรื่องจริยธรรมด้วยหรือเปล่า
ก็หลายคน
ตัวนายกรัฐมนตรีถือเป็นเป้าด้วยไหมคะ
ก็จะมีส่วนเกี่ยวก็ต้องยื่นครับแต่ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องยื่น
คือใน
ก็เกี่ยวกันอยู่แล้วล่ะคนเป็นผู้นำสูงสุด ก็ รับผิดชอบทุกเรื่องอยู่แล้ว ก็ต้องโดน
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมถามมาค่ะคุณสุทินคะบอกว่าเขาเพิ่งทำงานแค่เดือนกว่าเองทำไมถึงจะมีการยื่นซักฟอกกันแล้ว
อันนี้เราก็คำนึงนะครับไม่ใช่ว่าเรา จะไม่ให้เวลาแต่ว่า บางเรื่องบางอย่างเนี่ย มันสัปดาห์เดียวก็ทำเสียหายยับเยินได้ หรือปล่อยไป บางครั้งนี่อยู่เพียง2 เดือนเนี่ยจะทำความเสียหายมากกว่าคนอยู่2 ปี 3 ปีก็ได้ อย่างที่หลายเรื่องที่เราฟังดูอยู่เนี่ย เรา2 เดือนเนี่ย หรือเดือนเดียวเนี่ย น้ำท่วมภาคใต้เสียหายไหมล่ะ ยับเยินไหม หรือบางเรื่องเช่น ทุจริตเรื่องหัวสวอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยไป2 ปีไม่ใช่เป่าคดีจบไปแล้วเหรอ เราก็ปล่อยไว้ไม่ได้ เรื่องอนุมัติงบประมาณอย่างเงี้ย สองเดือนหรือเดือนนึงอนุมัติไปยังไง ถ้าเราปล่อยไปปีสองปีไม่อนุมัติเละกว่านี้หรอ
อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องเวลาแม้เราจะคำนึงอยู่แต่ว่า เราก็คำนึงควบคู่ไปนะครับ มันปล่อยไว้ไม่ได้ฮะปล่อยไว้กว่านี้ก็จะเสียหายอันนี้ก็จำเป็นต้องยื่น
อืม
แต่ว่าถ้าเขาเพิ่งอยู่แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายมากมาย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่จะไม่ต้องยื่น ต้องดูความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยครับประกอบกัน
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้าสมมุติภูมิใจไทยจะยุบนี่ก็พร้อมเราพร้อมจริงแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้มีการประกาศเลย
แคนดิเดตนี่ เขาก็ประกาศก่อนวันสมัครก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะประกาศตอนนั้นแหละที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ประกาศไว้ล่วงหน้านานนะ
ค่ะ
วันสมัครรู้ก็หลายครั้งเราก็ทำแบบนั้น ถามว่าเพื่อไทยพร้อมไม่พร้อมนะฮะถ้าไม่พร้อมเราคงไม่ ยึกยักยึกยักที่จะต้องขยับที่จะต้องยื่นอภิปรายหรอก
อืม ค่ะเห็นมีชื่อของลูกชายคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้ามาเป็นหนึ่งในคนที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะมาวางไว้ในบัญชีนายกหรือเปล่าคะคุณยศนันท์
อันนี้ก็ยังไม่ใช่ข้อสรุป นะครับยังไม่ใช่ข้อสรุปแต่ก็มีหลายคน จะรวมคุณยศนันท์ด้วยที่ตอนนี้เราก็เฟ้นกันดู นะครับมีหลายคน ที่อยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่าเหมาะสม คุณยศนันท์ก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มนั้นครับ
สุดท้ายถ้ามันเป็นชื่อคุณยศนันท์กลับเข้ามาจริงๆเนี่ยคนก็อาจจะมองว่าอ้าวเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังคงอยู่ใต้ร่มเงาของคนในตระกูลชินวัตรอยู่ดี
มันก็จะต้องไปดูส่วนอื่นอีก นะไม่ใช่เพราะเวียงว่ามีคนตระกูลนี้มาแล้วจะอยู่ใต้ร่มเงา
อืม
ต้องอยู่การปรับโครงสร้างอยู่ที่ รูปแบบใหม่หรือระบบใหม่ของพรรค นะแล้วก็ ดู ผู้นำ เดิม ว่าเขาได้ วางระยะไว้ยังไง คงไม่หรอกครับพรรคเพื่อไทยเราก็ถือโอกาสได้ปรับ พรรคแล้วก็ อัพพรรค กันมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
คงต้องไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วจริงๆเลยค่ะคำถามสุดท้ายแล้วว่าที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เหมือนเดิมเนี่ยและคราวนี้เข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยมีคนก็แบบปรามาสเยอะเลยว่าอาจจะแบบเป็นที่3หรือที่4เลยในการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึง
ก็มีหลายองค์ประกอบแต่ว่าที่แน่การประเมินเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโพลเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีหลายโพลหลายสำนัก ก็แล้วแต่คนจะวิเคราะห์กันนะครับ แต่สำหรับพรรคเองเนี่ยเรามีการทำโพลแล้วก็จับกระแสความนิยมของเราอยู่เป็นประจำ
อืม
เราเชื่อมั่นว่า จะไม่เป็นอย่างนั้น วันนี้เรามีความเชื่อมั่นนึกเหิมอยู่ ว่าเราจะ กลับมาไม่ด้อยกว่าเดิม
คือหมายถึงเรายังคิดว่าไม่ที่หนึ่งก็ที่สองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเหรอคะ
ยังเชื่อมั่นนะจากการสำรวจเราคิดว่าเราจะมาที่หนึ่ง
อืม ได้ค่ะขอบค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปถึงการเลือกตั้งเราก็ต้องดูอีกทีแหละ
อืม
นะว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้น